กับสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเบอร์สุขุสู่คน เนาะพี่น้องเอ้ยโดยเปิดภาคมาเมื่อนี้ก็สาวเงินอยู่พี่เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ดงเห็นเนาะ เมืองอาจ สะพังทองบ่ อยู่วัดป่ามหาโชคพี่น้องเอ้ยเปิดภาคออกมาก็อยู่พี่เด้ออยู่ป่าอีดอนเนาะ อยู่วัดป่าพี่น้องเอ้ยคือมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีล รับวันศีลใหญ่เนาะเบิดแล้วเดือนหกเดือนนี้ก็ได้ ก็ มื้ออื่นก็สิเป็นเดือนเจ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสิลงไห้ลงหน้าแล้วแหละพี่น้องเอ้ย นี่สาวเงินก็มาวัดป่ามาเป็นครั้งที่สองเนาะการรอบก่อนคือ ขี่รถใหญ่มา ขี่รถใหญ่มารถ อ่าพอตู้มีตู้น้องบิวเนี่ยมากับน้องบิวกับเอ้ยทองเพิ่นพามาพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้ก็ มาสองคนมากับบ่าวพุธแฟนสาวเงินพี่น้องเอ้ย ขี่รถจักรมอเตอร์ไซค์มาเนาะก็ ล้นเติบพี่น้องไกลเติบเนาะ อ่าจากบ้านสาวเงินมาหาอ่า วัดป่านี่ก็ ไกลเติบมาตั้งแต่ หกโมงปลายเจ็ดโมงตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ขี่รถชั่วโมงนึงชั่วโมงปลายเนาะ โดยสาวเงินก็เป็นหวัดเป็นไข้ในพี่น้องเอ้ย มามรถใหญ่คือว่าฮอดไว้เนาะ มามรถจักรนี่ โดนเมื่อยเพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ยผู้ทางนั้นก็เป็น อ่า พญานาคเป็นพระใหญ่เนาะ เป็น องค์ปู่ เวสสุวรรณบ่ โดยสาวเงินก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดน้ำตกตาดเนาะสาวเงินก็เห็นหลายผู้หลายคนเอาลงก็คือตอนนี้ เพิ่นเฮ็ดน้ำตกตาดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมกันว่าสิเป็นจังไดเนาะ มื้อนี้ก็มาก็ อ่ามาสองคนบ่หลายคู่หลายคนออกมาก็ฟ้าวรีบเนี่ยเนาะ ก็สิเมื่อซอยทั้ง อ่าเวียกทั้งบ้านคืองานพ่อของหมู่สาวเงินแหละเพิ่นเสียชีวิตพี่น้องเอ้ยก็ เป็นมื้อวันศีลรับเนาะมื้อนี้ก็สิได้ปลงสาการเพิ่นมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็ มาฟ้าวในน้อยหนึงเนาะ เป็นไข้ในกระเป๋านี่นั่งรถมากะจนเมื่อยเพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ยโดยปะไปเบิ่งไปชมกันเฮาก็สิไปบูชาขันมังเบง ธูปเทียน ไปกราบไปไหว้องค์ปู่เพิ่นก่อนเนาะ อ่ะมาเด้อเนาะสาธุเอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บุญฮอดยอดถึงแล้วเนาะแฟนจากเงินเพิ่นบ่เคย มาจากเถื่อก็เลยว่าอยากพาเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยก็สิลงไห้ลงนาแล้วก็สิบ่ได้มาหั่นนะเฮาก็อยากมาพี่น้องเอ้ยโดย โดนมาเทื่อนึงเนาะโดยเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบุญฮอดยอดถึงแล้วเนาะมื้อนี้ก็ได้ มาไหว้กราบองค์ปู่พี่น้องเอ้ยโดยไปไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเอ้ยสิเป็นจังไดนะเพิ่นว่าน้ำตกตาดมีแล้วเนาะอยู่ทางผู้แต่ยังบ่ได้ฮอดอยู่ตอนนี้ไปไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมกันมากับแฟนสาวเงินมานี่ สบายดีนี่
สบายดี
โอ้ยไปพี่น้องเอ้ยไปบูชาเอา ขันบังเบงธูปเทียนก่อนกราบไปไหว้เพิ่นก่อนมื้อนี้ก็เป็นวันศีลใหญ่เนาะแต่ฝนตกแห้งผู้คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะกำยังเศร้านี่น้อยนึงพี่น้องเอ้ยคนยังมาบ่ หลายปานใด
สุดขอพรบ่
โอ้ย
อยากได้แบบได้ถามได้เด้อ ได้สุดบะบ่สุดขอพรบ่
เอาชุดขอพรหน่อยแม่
สุดขอพรแบบนี้หาสิบพัน ขึ้นไปแล้วมีสี่บอนไหวเด้อขึ้นไปจะไหวพระก่อนแล้วก็ไหวปู่เวทไหวพญานาคแล้วไหวพระอุปคุตสุดท้าย
ขอเจริญสุขเจริญพรเนาะออกตนญาติโยมชาวพุทธบริษัททั้งหลายเนาะผู้ที่มีจิตใจใส
ไหวอัน อิหยังก็ก่อนนะ
ขึ้นไปแล้วไหวพระองค์สีขาวจะไปธูปสามดอก
ศรัทธา อยากมาร่วมบริจาคเพื่อเป็นเจ้าภาพเนาะ
แล้วก็ไหวปู่
อ๋อ
ศรัทธาสั่งพระศิวลี
เวท แล้วไหวพญานาค
และพระสังกัจจายก็ขอเฮียนเจริญพรอย่างก้าวเข้ามาฝาก
และอุปคุตสุดท้ายอยู่ในกลางน้องนี้
อ๋อ
แถมสีประจำวันเกิดให้อันหนึ่ง
สื่อเสียงเรียงนามได้เด้อออกตนญาติโยม หรือถ้าผู้ใด
โดย
หาสิบพันกีบ
มาแล้วมีจุดประสงค์อยากมาแต่งขันขอ
หรือว่าอยากบะก็ได้
มายอขันไหวมาลาถูกเทียนทางวัดเฮาก็มีพร้อม
บะให้มันเตี้ย
เอาบะบ่เรื่อง
เด้อ เข้ามาสอบถามทางคณะกรรมการได้เนาะเพื่อขอโชคขอลาภ
บะกับขอพรก็ได้
นบงพระพุทธมหาโศกหรือปู่เวสสุวรรณ
ตัวนี้แม่นบะบ่
แม่
พญานาคองค์โตอนันตมงคำหรือว่า
มีบะมีแก้นะ
อาองค์ประคุตของเฮาก็ดีเนาะก็ขอเฮียนเจริญพร
เอาขอพรเด้อเนาะ
กล่าวเข้ามาสอบถามได้เด้อออก
เอาขอพรนะแม่
เอาคันหนึ่งบ่หรือสอง
ตนญาติโยมอาสาธุ
เอาคนละคันบ่เนาะ
คันหาสิบ
เอาอืม
เอาคันเดียวนะ
คันเดียวบ่
คันเดียวหาสิบพัน
คันเดียวไหวสองคนก็ได้บ่แม่
ได้ได้
อ๋อ เอาคันคันเดียวนั่นแหละ
พ่อแม่ในไหวนักกันได้คันคันเดียว ขอบใจเด้อลูกเด้อ
โอ้ย อ่ะ อันนี้เป็นเป็นพระบ่แม่
หาซีประจำมันเกิดแถมให้ หาลูกเกิดมันได้ก็เอา
อืม
เอาเส้นหนึ่ง หรือว่าจากเสียงดวงหรือว่าจากซื้อเลขแถมถูกให้อันหนึ่ง
บ่ลงมาก่อนก็ได้บ่
คะแนนซีประจำวันเกิดเนี่ยเอาไปผูกไว้บนหลังปูเวศเลยได้
สีไปกำจำมันเกิดบ่
แม่นลูกเกิดวันใดก็เอา
เอาไปผูกไว้อัน หลังเพิ่นเลย
เขียนผักสื่อผักเสียงน่ะผูกไว้อยู่บนหลังปูเวศนั้น
อ๋อ เอาเกิดวันศุกร์เอานี่ก็ได้
เอาละวันศุกร์เอาสีวันศุกร์
ไป
ขอบใจเด้อ
โอ้ย ไปพี่น้อย อืมกกตาล อืมโอ้ เป็นต้นไม้ต้นตอกต้นมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย นี่เป็นทางเข้า เพิ่นเฮ็ดใหม่เบิดเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนั้นมาตอนนั้นเพิ่นยังบ่ทันได้ปูเลยล่ะนี่เนาะ ชุ่มเย็นขนาด ไปย่างกัน เป็นหนองขันกลางพี่น้องเอ้ย อืมเพิ่นเฮ็ด น้ำตก โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยน้ำตก เตอมันกำลังแปลงใหม่เนาะ พี่ทางนี้ พี่น้องเอ้ย กำลังคัก ไปไหว้ พระใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ องค์ปู่เวสสุวรรณ เพิ่นกำลังก่อสร้างใหม่หลายอย่างเลยพี่น้อง ไป พระใหญ่ โต คักคักพี่น้องเดี๋ยวสาวเงินคอโต กราบไหว้เพิ่นก็เด้อเนาะ โอเคเพิ่นพี่น้องเอ้ยสาวเงินก็ไหว้ องค์ปู่เวสสุวรรณไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ พระใหญ่ก็ไหว้ไปที่เรียบร้อยแล้วแหละ วันนี้เราก็สิไปไหว้ องค์ปู่พญานาคเนาะ ลอยแล้วก็สิเกี่ยวพุ่นแล้วก็สิเมื่อพี่น้อง มาในมื้อนี้ก็เฝ้านี่เด้อเนาะ โอ้ยบุญฮอดยอดถึงมาบุญน้ำกัดมานี่ก็ได้ หากมาสองเทื่อนี่พี่น้องไอ้ซ้ำก็ได้ อ่าลืมเลยพี่เฮ้ย อันน่ะ อันมัดใช้นะเพิ่น ไปกลับไปไหม อันนี้เพสีนี่มัดใช้นั่นน่ะ
หลัง
อ่ะ
บอกว่าอยากเจ้าปานนั่นล่ะ
อืมจับกล้องก่อนนี่
โอ้เจ้ามันก็เว้ารู้แหละของนายเพิ่นจักใจกันอยู่ว่า
อืม
อยู่มันบ่หนึ่งบ่แกงก็แล้วก็ดอก แต่มันนำมาโตบ่มีครอบครัว โอ้ยพวกหานี่ก็กอดกันอยู่บ่ได้มีลูกมีหลาน เราโยออกบ่ได้แล้วเอาเดี๋ยวนี้
อัน เพิ่นลงชื่อให้อยู่นี่
เขาออกบ่ได้แล้ว
อยู่อันลงชื่อมัดนี่ลงนี่ได้บ่
เด้อเด้อเด้อ นี่นี่แต่แต่ต้องอาลูก มันไม่จะให้กินหลายนมนอนนะ จะให้เปลี่ยนอาหารเนี่ยกินตายแต่นมนอน
เพิ่นกำลังก่อสร้างใหม่พี่น้องปะ สิลงไปไหว้พญานาคเนาะแล้วก็ไปไหว้ หลวงปู่พุ่นแล้วก็กลับบัดนี้พี่น้อง อืม ไป บ่ฮอดยอดถึงพี่น้องเอ้ย คนกำลังหลั่งมาเนาะ เอาให้ถ่ายรูปให้ ไปพี่น้องเอ้ยไปกราบหลวงปู่เนาะบัดนี้เมื่อบัดนี้ สิเป็นหนองเนาะพี่น้องเอ้ย สิเป็นกอหน่อไม้หลายหลายเพิ่นปลูกไว้ อันนี้คือกกตาลนะแต่บ่ฮู้ว่ากกหยังพี่น้องคล้ายๆคือกกตาลแต่บ่แม่น นี่คือไม้ สรุปสำหรับอยู่
นี่ยังสามโมงใช่ไหม
เราก็สิมากราบเพิ่นอีกเพิ่นได้ พี่ มากราบหลวงปู่นี่อีกเนาะ โอ้ยโห กว้างกว้างพี่น้อง จูดได้ไหม ที่ทางนี้เพิ่นอัน คนผายผู้แขนมาพอ
มีอยู่
อืม พี่น้องเอ้ย
เรียนได้
มากราบมาไหว้พี่น้อง อ่ะจับกล้องให้นี่ โอ้กราบพี่น้อง
สิบพัน กินในข้าวบ่
อ๋อ
กินจะนาย
อันนี้บ่
ปีเกิดลูก
วันเดือนปีเกิดบ่
เออจะเกิดปียัง เจ้าบอกปีเกิด
ปีสองสองพันสอง
ไหว ว่ามันไม่ได้ในปีนี้ปีปีลังกาบอกปี มาแม่มาชิงอะไรได้ไปได้ได้
คันห้ามบ่ฮู้ปีเด้
บ่ได้เลย
บ่ได้บ่
ใช่บ่ได้เลย ไล่ใส่กับบุถูแล้ว
แต่เก่าคืออันมีอันอิหยังองค์ปู่เวสสุวรรณบ่เพิ่นให้มาบูชาเมื่อเมื่อไรแต่งคันนั่นนะมารอบก่อนคือ
เอออันนี้เนี่ยนี่ นี่
แต่ห้ามบ่จักวันเดือนปีเกิดก็ได้บ่
ตัวนี้ได้แล้ว
อ๋อ
นี่ตัวนี้
องค์ปู่เวสนี่ได้แต่ว่าอันนี้
อันนั้นมัน อันนี้มันบ่ได้อันนี้มันปีเกิดนี่ปีมัน
อืม แต่ตัวนี้ได้แม่นบ่พอ
อันนี้ได้ พญานาค เจ้าปู่องค์ปู่องค์ย่า
อ่าบ่ สิบ
อืม
บูชามาให้ทำแม่ก็ได้นะ
อืม
มีซองแน่เนาะพี่กัน สามอันเลย
เวีย
สามอันเลย เอาผ้าแขนน้ำเดี๋ยวผูกให้เฮานี่นี่ด้วยก็ได้ผ้าแขน
อืม อืม เมื่อใช่เองหรอวะใช่เองเนี่ย
เอาเมื่อให้อัน ให้แม่อันหนึง
เออ
เด็กให้เพิ่นนี่อันหนึง
อาขอเจริญสุขเจริญพรนำออกตนญาติโยมชาวพุทธบริษัททั้งหลายในผู้ที่มีจิตใจใฝ่ศรัทธา
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเสสี
อยากมาร่วมบริจาคเพื่อเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาตามพิธีนี้
อิเสพุทธานะเมอิเมนะพุทธังเตอิสุตังพุทธปิติ
และพระธรรมจารย์ขอเชิญเจริญพรอย่างเก่าเข้ามาเด้อออกตนญาติโยม
อืม อิติปิโสวิเสสีอิเสพุทธานะเมอิเมนะพุทธังเตอิสุตังพุทธปิติ
คือถ้าผู้ใดมาแล้วมีจุดประสงค์ อยากมาแต่งขันขอมาย่อขันไหวมาลาถูกเทียนทางวัดเขากันก่อนเด้อ
อืม อิติปิโสวิเสสีอิเสพุทธานะเมอิเมนะพุทธังเตอิสุตังพุทธปิติ
เข้ามาต่อทาพระคณะกรรมการได้เฮาเพื่อขอโชคขอลาภ
อืม
นำองค์พระพุทธมหาโชคหรือปู่เวสสุวรรณก็ดี
เอาเมื่อแล้ว ขอพรพลเด้อมาแรงเด้อ
ในอนาคตตัวอนันต
อืม
เอามาแดงแจงกันหาขอพร
ภพธรรมในความประสงค์ก็ดีนะก็ขอเชิญ
ดอกไม้แดงบ่
เออนี่เด้ปู่เวท
เจริญพร สาธุ
อันนี้ร้อยเจ็ดสีอันสีเหลืองสีแดงสีดำ
อ๋อ
สีมือสีสังก็ได้ดอก
เดี๋ยวให้เอาเจ็ดสีมันบ่
เออแต่เอาเจ็ดดอกเจ็ดสี
อ๋อสิได้ดอกไม้เจ็ดสี
เป็นขันหา เดี๋ยวว่านี่แล้วมันทำนี่เนาะ สีแดงก็มีสีเป็นสั้นก็ได้
แต่ให้ได้เจ็ดสี
เออ เจ็ดเจ็ดสีนี่ก็
อันอันแนวคู่คู่หนึ่งบ่
อืม
หรือว่า
บ่อันเดียวก็ได้ดอกเดียวก็ได้ ดอกเดียวเอาซับกันได้นะ เออเออดอกดอกดอกเรื่อง
อ๋อ
ดอกเรื่องดอกเรื่องมันเป็นกันหา มีเรื่องมากขอพรน้ำพล
แต่แต่ให้เป็นคันห้าแม่นบ่
แม่ขอขอพรน้ำพล
แต่ตัวนี้น่ะอันโอคู่นี่ให้เป็นสีแดงอย่างเดียว
สีแดงอย่างเดียว
อ๋อ
เออขอพรน้ำพลขน้อย ขอโชคขอลาภขอหังขอมีขอร่ำขอรวย เออนำเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าปู่เจ้าย่า อันนี้ปู่เวสสุวรรณ
โอ้ย
อันนี้เจ้าปู่เจ้าย่า ขน้อยนอนรับไปให้พันสิ่งดีๆ บ่ให้มีสิ่งพันให้ เนี่ยสามคืน เฮานอนไปหามันสิพันหยัง นะพันที่ได้ชื่อนั่น
อืม
เออ เออจะเอาไปใช้มาใส่โทรศัพท์ใส่ ไปค้าไปขาย
อัน ฮอดสามมื้อก่อนแมันบ่
เออ จูดทูบนั่นเด้อคืนที่สาม
ฮะ
จูดทูบของคืนที่สาม
เป็นอีสานแม่จุดธูป
เออ ทูบชิงโชคได้นั่นเลย
ถูกเขาชื่อเอาต่างหากได้เนาะ
หืม
ถูกมันนี่เห็นบ่
อันนี้เออมันมีชื่อยังต่างหากมันมีเลย
อ๋อ โดยโดยโดย
เออโชคเลย
เอาผูกแขนค่ะ
หาไว้ค่ะก่อน วางไหม
อันนี้ได้จ้ะวันเกิดวันเดือนปีเกิดบ่นี่จ้ะ
เมื่อลำไปโลด
บ่แล้วเด็กชวน
ตัวก็อยู่ผู้เดียว
ตัวเอาเลย ใส่คอ เราปรึกษาคุ้มครองเช่นนั้น
อะไรนี่บอก
นี่ เป็นเช่น คำดูโลได้ มันไม่ได้รอดมาเลย ที่เขาเขียน ผีจากเรียนยูโร เหรียญยูโร
เดินหาบ่ถูกเสียนได้บ่เนี่ย
เช่นนั้นทุกสิ่งเลย นะ ขอมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกทุกปีขอปีขอเดือนขอมือขอวันขอย่างขอเจ็บขอไข้ขอเล่นขอตายเลยปิ้ง หายไปตั้งปีเก่าเด้อปีไม่มีความสุขกันเขาคนจากคนขายคนบนชายคนหน้า ผมเพิ่งคอยกันอยู่เด้อก็ใบอ่อนคอยอ่อนเพียงคือปากกาจะมีเจ็บพอได้ไข่บ่มี ไปทางใต้มีผู้ช่วยเจะเด้อลูกหลานเด้อขึ้นมือเหนือมีผู้ช่วยสร้างซ้อมจะสร้างมีผู้ไม่ช่วยจะเงินดอกคำเจ้าเด้อนอนรับไปจะได้เงินพันเด้อนอนผ่านมาจะได้เงินหมื่นนอนตื่นจะได้เงินแสนแบมือไปให้ได้แก้วมีโชคโทษหน้าอย่ามาพาน ม่านหน้าอย่ามาจองทรัพย์สินเงินทองให้หลังมาคือน้ำเด้อบริเดวะมุนมามุนมามีอายุมันขยืนอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อเด้อปิ้ง เออ มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกปีกปีกเดือนกมือขอวันขอย่างขอเจ็บขอไข้ขอโรคขอตายปิ้งหาไปนำปีเก่าเด้อปีไม่มีความสุขในร่างกายความเก่าในร่างกาย ผู้เบิ่งซ้ายก่อนมาผู้เบิ่งขวาก่อนอยู่เด้อก็ใบอ่อนขยอนแข็งที่ฟ้าฟ้าที่ตะเวน เจ็บบ่ได้ไก่บ่มีในมโนใจเจ้าพุทธทอดท่าไม้ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมใจนึกสู่อันเจ้าสิ้นเสียกินจังทกก้าทำหน้าให้รวยใหญ่เฮ็ดให้จุ่มมักเตงมักกล้วยให้รวยล้นลื่นพญาเสียกินเป็นบ่อค้าตั้งร้านใหญ่ขายของหุมเงินหรือทองให้เรามากคือน้ำให้ช่วยเงินล้านเงินแสนเงินหมื่นกิจการอื่นๆมันตั้งปวดหางหน้าบัวให้สวนขอให้บุญช่วยช่วยช่วยทรงสมใจจะทำไมเด้ออย่าเป็นชู้หรือได้เป็นหมอทหารกล้าจะเป็นนักศึกษาก็ได้แต่แน่ความหรือตำรวจจะเป็นตำรวจหรือนักร้องหมอลำเรื่องแจงก่อนไม่เรื่องว่ามันมามันมาอาจจะมีอันนี้มันมีมีไม่แห้งกันได้เรื่องรวยเรื่องบัดเด้อปิ้ง นะ ที่เชิญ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 ไปเลยเลยเลยจะเชิญไปไป เนี่ย ไม่ถูกให้ลูกให้หลาน
มันเป็นว่าได้ปลูกขนมมันมีแต่
โอ้
พยายามยังโลกตามแต่พวกควันเดียวทั้งนั้น
อืมถูกให้แม่ก็ได้ฝากเพิ่น
เอาอันนี้เศษหนึ่งก็ได้พอ
ได้เออ
เอาเศษเลย
เอาเอาเดือนเยอะ เอาเอาแบบผมหรือว่าเอาแบบ
เอาตัวนี้ก็ได้เศษหน่อย
เยอะ
เลย
อืม สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ว่าพี่น้องเฮาก็บูชาองค์ปู่เวสสุวรรณแล้วก็ อ่าไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะอุปพญานาค เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเอ้ย จ้ะวันนี้เฮาก็เมื่อ พี่น้องเอ้ยบุญฮอดยอดถึงเอาบุญน้ำกันเด้อเนาะ เมื่อป่านนี้พี่น้องเอ้ยอิ่มบุญอิ่มมกอิ่มใจเลยเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันศีลใหญ่ศีลนับแล้วเนาะก่อนเสียดงไห้ดงนากลับมา ทำบุญพี่น้องเอ้ยอยู่วัดป่ามหาโศกเนาะโดยจง มีโศกมีลาภมีโศกมีชัยเด้ออยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ย โดยเอาบุญน้ำกัน พี่น้องเอ้ยบุมีหยังหลายเนาะคลิปนี้ก็ได้มาทำบุญอยู่ที่วัดป่ามหาโศกเนาะอยู่หมองเก่าหมองเดิมเฮาอีกแล้วเกี่ยวมาอยู่รถเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยแล้วมื้อนี้ก็มาตอนเช้า ปะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอใส่พ่อในพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเอาบุญนำกัน อยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุขคนโดยมาส่งออนไลน์นำกันเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อยู่ดีไม่แห้งไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องเอ้ย